เออ อัปเดตอาการแม่เป็นใดมื้อนี้
มื้อนี้เมื่อยจ้า
เมื่อย
ไอ้หมอว่าออกซิเจนต่ำเพิ่นก็เลยได้ให้ออกซิเจนค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็น เป็นเมื่อย
อืม
เพราะว่ามื้อคืนมันปวดหลายนี่ค่ะนี่ มันมันบวมคักเลยค่ะพี่น้อง
อืม
บวมจนว่าได้ได้แกะตัวนี้ออก อันนี้ก็สายเลือด มื้อนี้เป็นเมื่อยไหมค่ะ เอฟ ซี เป็นเมื่อยเมื่อยเจ็บ เพลียๆหมอว่าสิมาอั่นพากายภาพก็เลยขอเพิ่นไว้ก่อนว่าบ่ายโมงจั่งมาล้าๆจ้ามื้อนี้ เมื่อยๆมันมันมื้อคืนมันปวดหลายเนาะนี่เนาะ
อ่า
อยู่ได้ญ้อนมอร์ฟีนเด้อค่ะ
ว่าแต่ได้นอนมื้อเช้าเนาะแม่
ขนาดฉีดมอร์ฟีนก็ยังเจ็บอยู่
ว่าแต่นอนมื้อเช้าเนาะ
นอน
ครับ
มันเมื่อยเมื่อยมื้อนี้ออกซิเจนต่ำพร้อม หมอเลยได้ให้ออกซิเจนอีกค่ะ มื้อนี้เพลีย เป็นบ่ชื่นบ่ใสเด้อค่ะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อคืนมันปวดหลาย มันมันบวมเด้บวมแล้วบัดนี้ก็เลยได้แกะตัวนี้ออก หมอเพิ่นว่ากระดูกมันเทิงหักเทิงแตกพี่น้อง มันก็เลยปวดหลายเนาะ ถ้ามัน ถ้ามันบ่ได้ผ่าที่ว่ามันเคลื่อนซื่อๆเนี่ยมันสิบ่บ่บ่เป็นแบบนี้ อันนี้มันมันหักแล้วมันแตกนำแหมค่ะพี่น้อง ทั้งหักด้วยหักสองซี่แล้วก็มามีแตกร้าวอีก มันก็มีเหล็กยึดอยู่ทางในนี่เพิ่นมามีเหล็กอยู่หลายอันเลยนี่มีฮอดน็อตพะนะพี่น้อง มีเทั้งเหล็กเทั้งน็อตโอ้โหร่างกายอายุหลายนำแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลย
นี่ล่ะเขาว่าอิหยังเกาะ หญิงเหล็กไง
<laughs> หญิงเหล็กอีหลีบัดนี้มีเหล็กอยู่ทางใน
<laughs> เอา
ขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี ทุกคนที่อ่าเข้ามาให้กำลังใจแม่น้องที่เป็นห่วงเนาะแม่น้องก็ขอบคุณหลายๆจักสิว่าจั่งใดซาบซึ้งตื่นขึ้นมาเห็นคนเข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจป๊าดเฮาเฮ็ดครีเอเตอร์เฮามีหมู่มีพวก ดีใจหลายเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆยายไหมเอายาดมฟินแฮงมาดมดูบ่สดชื่นเอายาดมมาดมแหน่
ขาดบ่ได้เลย
ขาดบ่ได้เลยยาดม
<laughs>
มื้อนี้อั่นบ่สดชื่นแหมพี่น้อง ดมยาดมฟินแฮงเบิ่งกะดู
ลำเบิ่งดีขึ้นบ่
ฟินแฮงอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ยบ่สดชื่นดมฟินแฮงฟินอีหลีล่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ได้ญ้อนยาดมลูกชายหล้านี่ล่ะจ้า ผู้ใดวิงผู้ใดเวียนผู้ใดเป็นหน้ามืดเนาะพี่น้องนี่แม่น้องก็เป็นวิงเวียน สดชื่นญ้อนอยู่เด้อพี่น้องนี่สดชื่น ฟินแฮงเด้อจ้า
เป็นพอ